สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์นั่งเล่าคนเก่าคนเดิมนะจ้ามื้อนี้ก็มาอัปเดตฝากช่องยายพันธุ์นั่งเล่าในเด้อจ้ามื้อนี้เพิ่นได้อัปเดต เอส แอนด์ พี พี่น้อง มุมุมิมิกันสองคนแต่งหน้าให้กันพะนะ เมื่อช่างแต่งหน้าลา เขาแต่งหน้าให้กันเองว่าซั่นพี่น้อง ขออนุญาตบอสแพรวน้องซันเด้อเพิ่นแต่งหน้าให้กัน ช่างช่างแต่งหน้าลาพะนะพี่น้อง ไปฟังแม่แม่ เอฟ ซี เลยเนาะจ้าขอบอสแพรวอนุญาตบอสแพรวน้องซันเด้อจ้า <coughs> มีความสุขเวลาเขาสองคนมาด้วยมาด้วยกัน เอฟ ซี เพิ่นเนี่ยว่ามีความสุข เวลาอั่นเพิ่นไปทางไหนนำกัน เขาไปทางไหนอยู่นำกัน เราเคยเห็นทีไรก็เหมือนพระเอกนางเอกนั่งอยู่สองคนพอเห็นคนเดียวแล้วใจมันก็หายว่าซั่นผู้นี้ว่า <coughs> เคยเห็นพระเอกนางเอกนั่งนำกันกันเห็นนั่งอยู่ผู้เดียวก็ใจหายพะนะ ลาบ่อยๆ ลาบ่อยๆ ก็ดีอยู่เด้อครูเตอร์ว่าซั่นช่างแต่งแต่งหน้าเป็นอะไรที่ซุมหมู่ข้อยเหมือนแล้วมีแฮงโอ้อันบอกให้ครูเตอร์ลาว่าบ่อยๆเด้อเห็นแบบนี้แล้วมีแฮงใจเพิ่นว่าโอ้ย เอฟ ซี พระเอก พระเอกง่วงง่วงสู้ๆนะ ได้ดูเขานั่งอยู่อยู่ด้วยกันสองคน เราก็มีความสุขก็น่ารักมาก แม่นอยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นอยู่นำกันเนาะเพิ่นก็เพิ่นบ่เวลาเพิ่นจั่งใดอะ ไปไสหรือการอิหยังเพิ่นแบบว่า เพิ่นโฟกัสแต่เรื่องมีความสุขบ่ไปโฟกัสเรื่องที่ว่า เรื่องที่บ่ดีเขาดราม่ามาเพิ่นก็บ่ไปสนใจเนาะบอสแพรวกับน้องซันนี่ก็แบบก็ผ่านไป เอาแต่โมเมนต์แบบอย่างเพิ่นไปทางใดไปเที่ยวไปหยังนำกัน ไปกินข้าวจั่งซี้ก็เพิ่นมีความสุขแหมเบิ่งแล้วเพิ่นมีความสุขพี่น้อง คนคนบ่มักอะ ก็ดราม่ามาหลายอยู่เดะ ของอั่นยายพันธุ์ ช่องยายพันธุ์ก็มีคนดราม่ามาอยู่ ก็ซ่างเพิ่นเนาะ เพิ่นบ่มัก เราก็บอกให้เพิ่นเลื่อนผ่าน เพิ่นบ่เลื่อนผ่าน เพิ่นก็มาคอมเมนต์เราว่าทางบ่ดีเราก็ตาม ยายพันธุ์ก็บ่ได้สนใจ คือเราทำของเรามักแบบของเรา เล่าเรื่องของที่ว่าสิ่งใดที่เรามักเนาะ ยายพันธุ์ก็ภูมิใจ ปลื้มคือกัน ปลื้มพระเอกนางเอก ปลื้มบอสแพรว เลาเก่ง เก่งอีหลี เพราะว่าติดตามเพิ่นมาตลอด แต่บ่เคยคอมเมนต์เพิ่น เบิ่งมาบ่ เพิ่นแต่หลายปีแล้ว แต่เพิ่นเก่ง องค์กรอยู่ได้ เพิ่นเก่งขนาด มื้อนี้ก็ยายพันธุ์ก็ขอ ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ